ขาข้าพเจ้ามีเวลาหกสโมงในการตัดต้นใหม่ข้าพเจ้าจะใส่เวลาสี่สโมงทำอิดในการฝนขวานให้คมพอ้าควานบ่กคมต้อยออกแห้งตัดต้นใหม่สำใดมันกบ่ขาดเปรียบเมือนการเห็ุเวียกโดยที่บุมีเป่าหมายต่อยขยันจนตายก็บุมีทางสำเร็จนี่คือคํากล่าวของอัปรามลินคอนประธาน,นาธิบดีคนที่สิของสหรัฐอเมริกา การละครหนึ่งนานมาแล้วเมื่อจอร์ดกำลังจะย่างไปทีแห่งหนึ่งยางผ่านผอสายคนหนึ่งเขาพยายามใส่ขวานตัดต้นไม้จนเหือถ่วตัวเจ้ากำลังหินยังอยู่นะจอร์ดเอ่ยปากถามบบเ็นสะบอเสียงอารมณ์โ่คอยดีตอบกลับมาคอยกำลังตัดต้นไม้ยูเจ้าบึงขึ้นไมลาเกินไปจอร์ดป่งเสียงตอบกลับไปเจ้าตัดมาจากซมโมงแล้ว มาซมโมงไปแล้วเขาตอบกลับข่อยเมยแถบขาดใจแล้วงานหนีสาหัสอิลีทาแบบนั่นเจ้าคือบุพักจักข้าวก่อนและใส่เวลาฝนขวนของเจ้อยคุ้มสะก่อนละจอร์ดเสนอบอกให้สส่คนนั้นไปฝนขวานคอยว่าเจ้าจะตัดตนใหม่ได้ไวกว่านี้นะคอยโบมีเวลาพ่อที่จะฝนขวนหรอกสส่ผู้นั้นตอบกลับมาแบบได้ยินแน่บบได้ยินแน่ คอยกำลังยุงอยู่กับการตัดต้นไม้ยู่น่เด้นิทานเื่องนี่ซอนอยังหลายอย่างการวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญหาวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่จะเหตุให้เฮาเสียแห้งและเสียเวลาหน่อยที่สุดการตัดต้นใหม่กับเปรียบเสมือนเบียกงานการฝ้นขวานเปรียบกับการวางแผนเตรียมพรม้อม้าขวานของเฮาันบ่เขาเปรียบเสมือนกับการที่เฮาบ่ได้่วางแผนบ่ไร้เตรียมให้พร้อม ฟันตนใหม่บ่คอยเขา่าเมื่อยและเสียแห้งถิ่มซื้อ,อสุดท้ายอาจจบที่ความหล่มเลวเคยบบที่เจ้ายหุ่งอยู่กับการขับหลดจนบ่มีเวลาแวะเติมน้ำมันและในที่สุดน้ำมันก็บเบิดหลดก็สตาร์บุติจจนต้องเสียแห้งเสียเวลาในการจูงหลดไปปั๊มน้ำมันหลายขึ้นและถ้าทุกคนมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดชสกกดติดตามเพื่อจะผ่พลาข้อมูลแบบนี้ที่จะมาอัปเดตทุกๆวัน